ช่วงคุยกับหมอวันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเด็กกันบ้างนะคะ เด็กปฐมวัยเริ่มต้นให้ดีจะเป็นอย่างไรมาเริ่มพูดคุยกับคุณหมอธีรวีร์ วีรวรรณค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครตอนนี้คุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะคำว่าเริ่มต้นที่ดี โดยเฉพาะน้องๆทำไมต้องโฟกัสไปที่เด็กปฐมวัย
ครับ เด็กปฐมวัย เดี๋ยวคนจะงงนึกว่าวัยประถมไม่ใช่นะ
ล่ะ
ปฐมวัยคืออายุก่อน 5 ขวบ
อื
นะครับ
ม
ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณ 5 ขวบ เรียกว่าเด็กปฐมวัยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือเหมือนเป็นปฐมก็คือเป็นการเริ่มต้นในวัยเด็กนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ถามว่าจริงๆมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่อะไรในท้องใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ตั้งแต่ในครรภ์แล้วนะครับ ว่าคุณพ่อคุณแม่ดูแลมายังไงนะครับ แล้วคุณแม่โภชนาการอาหารเหินดีไหม
สำคัญมากค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าดีเด็กก็อาจจะสมบูรณ์ตั้งแต่ในท้องแล้ว
อืม
นะ แต่ถ้าเกิดเช่นแม่สูบบุหรี่หรืออาจจะอาหารไม่เพียงพอเนาะเด็กก็อาจจะตัวเล็กแคระแกนมันก็อาจจะทำให้การเติบโตอาจจะสู้กับเด็กที่เกิดมาสมบูรณ์มากไม่ได้นะครับงั้นจริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่ตอนฝากครรภ์แล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ยังพบว่ามีคนไม่ฝากครรภ์ด้วย
นั่นน่ะสิคะคุณหมอจริงๆแล้วตัวเลขเห็นบอกว่าหลายๆเคสที่เราเจอเวลามี่ไปหาคุณหมอตอนที่ฝากของคุณหมอก็บอกว่าเคยมีเหมือนกันที่คุณแม่มาเหมือนว่ามาคลอดเลยแต่ไม่เคยมีประวัติว่าฝากครรภ์ที่ไหนอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ ซึ่งอันนี้ผมว่ามันควรจะต้องลด แทบจะไม่ควรจะเกิดขึ้นได้แล้ว เพราะจริงๆแล้วความเป็นผู้หญิงเนี่ยจะต้องรู้ใช่ไหมครับ ประจำเดือนไม่มา
ค่ะ อา
ทำไมประจำเดือนไม่มา เอ๊ะทำไมท้องเริ่มโต จริงๆไม่ควรปล่อยจนคลอดนะ
ค่ะ
3-4 เดือน 5 เดือน จริงๆต้องรู้แล้วถูกไหมครับ แล้วดีที่สุดจริงๆอ่ะเขาอยากให้ฝากครรภ์เร็วตั้งแต่ภายใน3เดือนแรก นะครับ 3 เดือนแรกต้องรู้ได้แล้ว เพราะประจำเดือนขาดเนี่ยต้องไปพบคุณหมอได้แล้ว
ค่ะ
นะครับ เพื่อจะไปตรวจการตั้งครรภ์ได้แล้ว
อืม
แต่ก็เข้าใจว่ามีผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งที่ประจำเดือนมาบ้างไม่มาบ้างใช่ไหม
อาเหมือนกันค่ะคุณหมอ
ก็เลยจะไม่รู้ว่าอันนี้คือมันไม่มาปกติหรือเป็นเพราะว่าตั้งครรภ์นะครับ
ค่ะอันนี้ก็เข้าใจได้แต่อย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้าสมมติพัฒนาการเด็กเขาดีตั้งแต่อยู่ในท้องพอคลอดออกมาอันนี้เราก็ต้องเสริมเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือหลังจากคลอดออกมาแล้วเนี่ยการดูแลก็ต้องมีส่วนละ
ค่ะ
นะครับ การดูแลต้องมีส่วน การฝึกวินัยลูกตั้งแต่เด็กมีส่วนมากเลยนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยคล้ายๆกับว่าประคบ เพราะนี่เป็นลูกคนแรกไงลูกคนแรกก็จะดูแล
อาประคบประหงม
แบบทุกอย่างเลย
อา
บางอย่างเนี่ยอาจจะมากเกินไป
ค่ะ
อาจจะทำให้ เด็กไม่ได้ฝึกความมีวินัย
อืม
ไม่ได้ฝึกความเป็นตัวตนนะครับ เพราะฉะนั้นโตขึ้นมาอาจจะมีปัญหาได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้และเรียนรู้ได้นะครับ
อืม
นั้นผมก็เลยอยากจะในตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทำให้ผ้าขาวของเราอ่ะมันดีตั้งแต่ต้นน่ะก็จะดีไปยาวๆเลย
คุณหมอมีเคล็ดลับเทคนิคอะไรมาฝากวันนี้
นะครับ นะเคล็ดลับเทคนิคก็คือจริงๆแล้วพ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีอะครับ
ค่ะ
นะถึงแม้บางทีไม่ได้อยู่กับเขานะแต่ทุกครั้งที่เรามีเวลา
อืม
เราต้องให้เวลากับเขาอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ
แสดงถึงความรักความอบอุ่นให้เกิดขึ้นในครอบครัว
อืม
เด็กจะไม่ออกนอกบ้านก็ต่อเมื่อความสุขอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งกันอยู่แล้วเนาะ
อาค่ะคุณหมอ
แต่เวลาเกิดความขัดแย้งเราจะต้องทำยังไงให้มัน ให้ ไม่ให้คือเหมือนต้องมีเหตุและผลนะ
อา
เด็กจะรับรู้ได้ครับว่าอ๋อเป็นเรื่องปกติ เมื่อไหร่คืนดีกันเด็กก็จะเห็นไงครับว่าอ๋อทะเลาะกันได้เดี๋ยวคืนดีกันก็จะกลับมาเหมือนเดิม
อา ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในเด็กวัยที่เขาเล็กมากจริงๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้เรื่องแต่เขาจะได้ยินน้ำเสียง
อืม ค่ะ
เขาได้ยินเขาเห็นสีหน้า
อืม
อันนี้ก็สำคัญบางอย่างถ้าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อาจจะต้องให้พ้นเด็กนิดนึง
ค่ะ
นะไม่ให้เด็กเห็นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าการเลี้ยงดูนะการให้เด็กฝึกวินัยเด็กบางคนเนี่ยตามเอาแต่ใจตัวเองแล้วเราตามใจอ่ะเด็กก็จะเสียไปด้วยเช่นกินข้าวบางคนกินข้าวเป็น2ชั่วโมงมันไม่หมดสักที
อา ค่ะ
ก็ตามอยู่นั่นแหละครับ
ค่ะ
ตามอยู่ถ้าเรารู้ว่าจริงๆแล้ว เซตเวลาไว้เลยว่าเด็กกินข้าวต้องครึ่งชั่วโมงนี้นะ
อืม
เลยครึ่งชั่วโมงนี้คือเก็บนะครับ
ค่ะ
แล้วให้เด็กรู้เลยครับให้ดูนาฬิกาเลยครับว่า
อื
บอกไว้เลยอ่ะให้กินข้าวเวลานี้ถึงเวลานี้อ่ะกินได้แค่ไหนเท่านั้นเลยนะต้องยอมหิวแล้วนะเขาต้องยอมรับสิ่งที่เขาตัดสินใจ
ม อา ถ้าหนูกินในเวลานี้หนูกินได้แต่ถ้าหนูยังเล่นหรือหนูไม่กินไม่สนใจกินเลยเวลานี้ก็เก็บ
ก็เก็บครับต้องเก็บนะครับ
คือหนูหิวนะถ้าหนูไม่กินอะไรประมาณนี้
ถูกต้องต้องเก็บ
อืม
เพราะอะไรครับเพราะว่าไม่งั้นเด็กก็จะรู้เริ่มรู้ว่าอ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นไปก่อนเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาง้อฉันให้กินอยู่ดีแต่ถ้าเราเก็บเลยเด็กจะรู้แล้วโอ้โหหิวแล้ว
<laughs> อา อา
รออีกทีเย็นสมมุติอย่างเงี้ยนะครับเด็กจะเริ่มเรียนรู้แล้วอ๋อเอาจริงอันนี้เอาจริงแล้วนะครับ
อื อันนี้คุณหมอพูดนี่ถูกต้องนะคะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเรายังเลี้ยงเขาแบบนี้จนถึงวัยที่เขาต้องออกไปสู่โลกภายนอกไปโรงเรียนอย่างเข้าอนุก่อนอนุบาลอะไรแบบนี้นะถ้าเขายังปฏิบัติตัวเหมือนอยู่ที่บ้านที่คุณหมอบอกมาก็คงจะเป็นอีกภาพหนึ่งที่เรา
ครับครับ อือฮึ ใช่ครับ
มานั่งเสียใจย้อนหลัง
ใช่ทีนี้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทิศทางของโรงเรียนน่ะก็เริ่มจะมองเห็นแล้วครับว่าช่วง2ขวบแรกเป็นช่วงที่สมองเจริญเติบโตดีที่สุดแต่2ขวบแรกส่วนใหญ่บางทียังไม่ได้เข้าสู่โรงเรียนถูกไหมครับ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะคุณหมอ
ยังอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไง
ใช่ค่ะ
งั้นนี่คือเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องมาพูดในรายการทำไมเราไม่บอกว่าครูสอนสิ
อืม อา
แต่ครูสอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เข้าโรงเรียนก็ประมาณ2-3 3ขวบไปแล้ว
อ๋อ
ใช่ไหมครับ3 ขวบไปแล้วเพราะฉะนั้นในช่วงต้น ช่วงสมองกำลังพัฒนาเนี่ยต้องเรียนรู้จักในครอบครัวและในบ้านทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เป็นความสำคัญมากนะครับเด็กจะเกิดเป็นยังไงเราอยากให้เด็กเป็นอะไรอยู่ที่เราแล้วอยู่ที่ผู้ใหญ่แล้วครับที่จะสอนและปลูกฝังเขา
อืม ค่ะ ก็คือที่เรียกว่าพื้นฐาน
ใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนปูพื้นฐานให้น้องหรือว่าเด็กในบ้านเราเป็นแบบไหนเวลาเขาออกไปเจอสังคมภายนอกเขาก็จะ แสดงออกในรูปแบบนั้น
ครับ
แล้วก็เสียงชื่นชมก็จะกลับมาที่ครอบครัวอย่างแน่นอนนะคะจะเป็นในมุมไหนก็อีกเรื่องนึงค่ะ
ใช่ ใช่ครับ
ช่วงท้ายนี้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของเด็กปฐมวัยเริ่มต้นให้ดียังไง
ครับ ก็เมื่อเด็กเกิดมาคนหนึ่งเนี่ยเขายังไม่รู้เรื่องอะไรนะครับสิ่งที่เรากำลังทำให้เขาเห็นให้เขาได้ยินอันนั้นคือสิ่งที่เขาเรียนรู้ ในทุกวินาที นะครับเราต้องการให้เด็ก รับรู้สิ่งดีๆเราก็ต้องทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในบ้านนะครับแล้วเมื่อไหร่เราเด็กไปสู่โรงเรียนเราก็ต้องพยายามเลือกโรงเรียนเลือกเพื่อนที่ดีนะครับยังไงก็ตามเราไปบังคับคนอื่นไม่ได้ แต่อย่างน้อยเด็กต้องมีภูมิคุ้มกันเด็กจะต้องพยายามคิดได้ครับตัดสินใจได้ครับที่จะเลือกเชื่อเพื่อนหรือเชื่อทางที่บ้าน
ค่ะ
งั้นเลยอยากจะฝากว่าบ้านเป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับครอบครัวเป็นส่วนสำคัญที่สุด ถ้าเราอยากให้เด็กคนนี้เป็นอนาคตของเราเป็นอนาคตของชาติให้เขามี สิ่งดีๆในอนาคตเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับกอดเขาให้ความรักความเอ็นดูเขานะครับแล้วก็ทำเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาเห็นนะครับ
ค่ะบ้านหลังไหนจะมีความรักที่อบอุ่นได้ก็ต้องเริ่มจากพื้นฐานในครอบครัวก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ครับสวัสดี
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง